เอ็ม ยู ที ห้าสิบหก ค่ะ แพรว แพรววณิชเรืองทองค่ะ ก็มีคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องที่มันเซนซิทีฟมากๆเลย อืม
แล้วน้ำตา มันเป็นน้ำตาแห่งความสุขหรือว่าเป็นน้ำตาแห่งความที่อัดอั้นมา
น่าจะเป็นอย่างหลังค่ะ
แล้วถ้าเลือกได้อะค่ะ อยากจะกลับไปเปลี่ยนแปลงคำตอบไหมคะ
ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือพูดจากความรู้สึกที่มีข้างในจริงๆ
แล้วบรรยากาศในห้องก่อนที่แพรวจะเข้าไปกับได้เข้าไปจริงๆแล้วมันต่าง
จริงๆก็อาจต่างนะคะ เพราะว่าตอนจริงๆตอนก่อนจะเข้าก็ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรมาก พยายามผ่อนคลาย แต่พอเข้าไปออกมาแล้วก็ อันนี้มันน่าจะเป็นยังคงแบบยังอินอยู่นิดนึง แต่ก็ความรู้สึกตอนนี้ก็ถือว่าเหมือนปลดโล่งค่ะ ก็ได้พูดในสิ่งที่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 เขาถามมาทั้งหมดก็ไม่ได้กักอะไรไว้
อยู่อ่ะแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบ ค่ะศรีรักษ์ทรงศรีค่ะ
อืม
ห้องวันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้รู้สึกกดดันไหม
ไม่นะคะ เพราะว่าเขาถามความแบบจริงของเราอะเราก็ตอบไปตามความจริง ไม่รู้สึกกดดันอะไรค่ะ และอีกอย่างก็คือรู้จักคณะกรรมการส่วนใหญ่อยู่แล้วเงี้ยค่ะ หมายถึงเคยเจอกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตอบเป็นเป็นปกติไปไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันจะต้องกดดันอะไร
เพราะความที่เราเป็นคนกล้าพูดกล้าตอบมันเลยทำให้เราไม่กดดันหรือเปล่า
หรือว่าไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าอย่างคำถามบางคำถามอย่างเงี้ย มันก็จุกอยู่
สวัสดีค่ะ วีนาปวีนาซิงค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด ค่ะ
รู้สึกกดดันไหมคิดว่าตัวเองทำได้ดีไหมคะในห้องดำ
คิดว่าทำได้ดีค่ะ แล้วก็พูดในสิ่งที่อยากจะพูดไป แต่ว่าก็ <laughs> เอิ่มทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ ณ วินาทีนั้นค่ะ
มีน้ำตาไหมคะวันนี้
มีนิดนึงค่ะ เพราะว่าเล่าประสบการณ์ในชีวิตให้พี่ๆในห้องฟังอะค่ะ แล้วก็รู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยเราได้เล่าประสบการณ์ของเราให้เขาฟัง แล้วก็เขาเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นค่ะ
นำตัวค่ะ
แนะนำตัว สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิสามายาโกลเบนหรือชื่อเล่นมายาค่ะ
อะไรกับท่านคณะกรรมการไหมคะ
อยากบอกว่าขอบคุณที่เปิดใจแล้วก็ฟังข้อความที่มายามีให้แบ่งเอ่อที่มายาแบ่งให้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ และหวังว่าเราจะได้ทำงานกันอีกต่อไปยาวๆ และตอนนี้อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ว่าหลังจากที่ประกวดเสร็จถ้าเราได้มงเราจะฝึกทุกวันเพื่อเตรียมพร้อมให้นำนำมงที่สามกลับมาเมืองไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบเจ็ด ด้าแมนด้าชาลิสาออบดัมค่ะ
อาจจะเป็นคณะกรรมการถามว่าเอิ่มล่าดูเป็นคนที่ร่าเริงเวลาอยู่ในกองเขาถามว่ามีเรื่องไหนที่สะเทือนใจไหมก็เลยเล่าไปเรื่องครอบครัวค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็เลย น้ำตาไหลเลย
ความรู้สึกเมื่อสักครู่รู้สึกว่ามันปลดล็อกเราหรือยังคะ
รู้สึกว่าปลดล็อกค่ะ รู้สึกว่าเราได้เล่า หลายๆอย่างในตัวเราที่เขาอาจจะไม่ได้รู้มาก่อน
ท่านกรรมการให้คำแนะนำเราว่าอย่างไรบ้าง
เขาบอกว่าให้ทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วก็ให้โทรหาคุณแม่ค่ะ บอกว่า เนี่ยคุณแม่ภูมิใจไหมว่าแบบเรามาอยู่ตรงนี้ได้
มีอะไรอยากจะแนะนำกับคนที่อยู่ใน ความรู้สึกเดียวกับเราเพื่อให้เขาปลดล็อกปัญหานี้บ้างไหมคะ
จริงก็อยากจะให้เขาสู้ในทุกวันค่ะ เพราะว่า ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราพร้อมสู้อะทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วก็ให้ให้มองหาคนคนที่ใกล้ตัว แล้วก็คนที่เรารัก แล้วก็บอกเขาความในใจ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใบตองจรีรัตน์เพชรโสนะคะ ตองตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ความรู้สึกเมื่อสักครู่เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือ เหมือนปลดปล่อยค่ะ ความรู้สึกก็คือเหมือนได้ได้เล่า ตั้งแต่เราเด็กๆมาจนถึงตอนนี้ ให้กรรมการได้รู้ว่าค่ะว่าใบตองจริรัตน์เพชรโสมอะเป็นใคร การเดินทางในชีวิตของเรามามันเป็นยังไง
คิดว่าจากการปลดปล่อยเมื่อสักครู่อะเส้นทางในชีวิตของเราอะมีมุมมองไหนที่อยากจะเปลี่ยนบ้างคะ
ไม่มีเลยค่ะ คือใบตองรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเปรียบเทียบชีวิตมันเป็นการเดินทางเนาะ ในทุกๆเส้นทางในทุกๆ stop อะค่ะ ที่ใบตองได้ผ่านมาในชีวิตอะ มันเป็นส่วนสำคัญที่มันเป็นส่วนประกอบให้การเดินทางนี้มัน มันเป็นการเดินทางที่สมบูรณ์แบบอะค่ะ แต่จริงๆแล้วคำว่าสมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้มันไม่มีอยู่จริงหรอก แต่ว่าใบตองไม่อยากเปลี่ยนเส้นทางนี้เลย เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเส้นทางที่มันเต็มไปด้วยแบบทางขรุขระทางที่ยากลำบาก เดินเท้าอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นเส้นทางที่มันสอนเรา มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันทำให้ใบตองเป็นใบตองทุกวันนี้จริงๆอะค่ะ อืม มีค่ะ ก็คือเป็นใน part ของเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะ ที่เป็นงานที่ใบตองทำอีกด้านหนึ่งก็คืองานของนักอนุรักษ์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ใบตองยังไม่ได้เล่าให้ท่านคณะกรรมการฟังเนาะ เพราะว่าใบตองอะทำงานอนุรักษ์มาตั้งแต่เด็กๆค่ะ แล้วมันเป็นส่วนสำคัญมากๆ เป็นเรียกได้ว่าเป็นชิ้นส่วน ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดเลยอะที่มันเป็นจิ๊กซอว์ต่อให้มันเป็นภาพใหญ่มันเป็นตัวใบตอง
สวัสดีนะคะทุกคนชื่อเอมมี่คิมซอยนะคะ เอ็ม ยู ที ยี่สิบหก ค่ะ อืมมันเป็น เขาถามถึงเรื่อง personal จริงๆ มันเป็น case by case basis แล้วของเรื่องเอมมี่มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ แต่ทุกอย่างก็เคลียร์ไปหมดแล้ว so it's okay จากนี้ไปก็จะเห็นพัฒนาการ ค่ะ
โอเค เป็นน้ำตาแห่งพัฒนาการใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ค่ะ มันเป็น สิ่งที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงแล้วเป็นเรื่องที่เราควรที่จะ เอาออกไปจากชีวิต แล้วก็เดินหน้าต่อไป แล้วถ้าเราจัดการตรงนี้ได้ เราก็จะ ไปได้ไกลจริงๆ เพราะมันเป็นคำแนะนำค่ะ อือฮึ
ยังมีคำตอบไหนที่เราอยากกลับไปตอบอีกครั้งไหมคะ
ไม่มีค่ะ เพราะเมื่อกี้หนูเปิดเผยทุกอย่างเลย
คิดว่ามันมีประโยชน์ที่สามารถแนะนำคนอื่นได้ในเรื่องอะไรบ้าง
อืมสิ่งที่หนูโดนแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ หนูก็สามารถไปช่วยคนอื่นได้ในเกี่ยวกับ family ใน toxic family หรือว่าถ้าเรารู้สึกเหมือนแบบเราถูกกดดันจากพ่อแม่ หนูก็สามารถช่วยคนในสังคมเราได้ โดยเฉพาะเด็กไทยที่รู้สึกกดดันเรื่องเกรดหรือว่าเรื่องเรียน หนูก็สามารถช่วยตรงนี้ได้ เป็นที่พึ่งพา เป็นผู้ให้กำลังใจให้เขาได้ค่ะ
ถ้าพูดในถึงเรื่องของการตัดสินเมื่อสักครู่คิดว่าผลมันสามารถทำให้เราไปถึงมงได้เลยไหมคะในรอบเมื่อสักครู่นี้
แพรมีความกดดันอะไรอยากจะบอกพวกเราไหมคะ
ไม่มีความกดดันเหรอ ไม่มีนะ ไม่มีเลย ก็คือแบบ express ตัวเองออกมาเต็มที่ มันไม่มีอะไรที่กดทับแล้วค่ะ
แล้วสา
เหมือนเมื่อกี้เราเน้นแค่กับปัจจุบันกับอดีต แต่คิดว่ากรรมการคิดว่าถ้าไม่พูดต่อให้ไม่พูดไปกรรมการน่าจะรู้อยู่แล้วว่า ว่าเรามองอนาคตไว้ อะไรยังไงประมาณนี้
เหตุการณ์จากในห้องเมื่อกี้คิดว่าเขาเชื่อในสิ่งที่หนูพูดไหมคะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ คือไม่ไม่มีดาวเลยว่าว่าเขาจะสงสัยอะไรกับสิ่งที่เราพูด เพียงแต่ว่า
บอกไว้
เรื่องมันค่อนข้าง personal เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า กรรมการอะจะตัดสินเราแบบไหนหมายถึงจะให้คะแนนหรือจะ perceive เราในทิศทางไหน เพราะมันคือมันไม่เรื่องที่ถามมันไม่ใช่เรื่องที่วัดอะไรได้เลยว่าคนนี้เหมาะกับจะเป็น Miss Universe Thailand หรือเปล่า มันเป็นแค่อีกหนึ่งวิธีที่เขารู้จักเราแบบลึกขึ้น เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่รู้จักลึกเนี่ย มันจะทำให้เขาช่วยในการตัดสินใจเขาได้มากมากน้อยแค่ไหนว่า คนนี้เหมาะสมหรือยังไง
อ่าเมื่อเทียบกับปีก่อนครั้งนี้เรารับมือได้ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นมากมากทุกอย่างเลยค่ะ ก็ตัดความกดดันความคาดหวังของคนอื่น แล้วอยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับตัวเอง ก็คือพยายามเครียดให้น้อยที่สุด เพราะปกติเป็นคนที่อยากได้อะไรหรือตั้งใจทำอะไร จะเป็นคนมุ่งมั่นจนมันเป็นคำว่าเครียด มันจะดูซีเรียส มันจะดูไม่ไม่เปิดให้คนอื่น จะดูไม่ approachable มันเราอาจจะเหมาะสมที่สุดแล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราอยู่ในถุง นั่นคือสิ่งที่อยากจะเปรียบเทียบให้เขาฟัง
และปีนี้เราเป็นชุดที่ดีที่สุดของกรรมการหรือยังคะ
ไม่รู้ด้วยสิว่ากรรมการอยากได้ชุดแบบไหน แต่เรารู้ว่าเราเป็นชุดที่ดีที่สุดของตัวเอง เราเป็นชุดที่ออกจากถุง แขวนเรียบร้อย รีดเรียบร้อย เช็คทุกอย่างตะคงตะเข็บซิป คือเป็นชุดที่สมบูรณ์แบบในแบบที่ชุดนี้มันจะเป็นได้
ทูอ่ะแนะนำตัวลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ พรฟ้านะคะ ปุณิกาคุณสุนทรรัตน์ค่ะ เอ็ม ยู ที หนึ่งแปด ค่ะ
มีน้ำตาแต่ยังมีรอยยิ้ม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อกี้ก็โดนเอ่อพูดเกี่ยวกับ feeling ตัวเอง ก็เลยแบบมีน้ำตา แต่ก็ยังมีรอยยิ้มอยู่ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นชีวิตเราเนาะ
จากสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดอะค่ะ มันสามารถบอกหรือแนะนำใครที่เกิดในสถานการณ์เดียวกับเราได้บ้างคะจากเรื่องราวนี้
ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่กดดันอะให้เราคุมสติเยอะๆ ให้เราเป็นตัวเอง อยากร้องร้องเลย คุณเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น แต่อย่างเดียวคืออย่าทำร้ายคนอื่น แค่นั้นพอหรือว่าอย่าแบบกดดันตัวเองมากไป ถ้ารู้สึกว่าตัวเองขาดสติก็โอเค เอาใจกลับมาอยู่ที่ตัวเอง กลับมาอยู่ที่คำพูดของตัวเอง หรือว่าหายใจเข้าลึกๆ ดังนั้นคือทุกคนมันเจอสถานการณ์กดดันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะคุมได้แค่ไหน
เป็นคำแนะนำที่ดีมากนะคิดว่าคะแนนในรอบนี้จะส่งเราถึง top five หรือว่าถึงมงเลยไหมครับ
ก็อยากให้เป็นคะแนนที่ คือต้องบอกก่อนว่าวันที่เก้าเป็นวันเกิดของพรฟ้า และวันที่สิบคือวัน final ก็อยากให้คำตอบทั้งหมดที่พรฟ้าตอบไป มันเป็นของขวัญให้กับตัวพรฟ้าเองในวันที่สิบวัน final ค่ะ
สุดท้ายพี่อยากฝากให้ฝากบอกอะไรกับท่านคณะกรรมการไหมคะ
อันนี้มองพี่บิ๊กหรือมอง สิ่งที่หนูตอบไปมันสิ่งมันมาจากข้างในหนูจริง ๆ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ หนูก็ดีใจนะคะ ที่ได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดของ เอ็ม ยู ที ปี สองพันยี่สิบ ขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ให้โอกาสพรฟ้ามาก ๆ ถ้าพรฟ้าสามารถทำประโยชน์อะไรให้กับบ้านหลังนี้ได้พรฟ้าจะทำโดยที่ไม่มีข้อกังขาเลยค่ะ
บิวนะคะณัฐฐาทองแก้วค่ะ เอ็ม ยู ที สามสิบแปด ค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองของหนูค่ะ
ก็โล่งมากค่ะ เพราะว่าก่อนเข้าเราได้คิวหลังๆด้วยเนาะแล้วก็รู้สึกกดดันตั้งแต่ตื่นนอนเลย เอ้ยว่าวันนี้เราจะโดนถามคำถามอะไรบ้าง เพราะปีที่แล้วก็ยังจำความรู้สึกได้ดีว่ามันลุ้นแล้วมันแบบกดดันขนาดไหน
ค่ะสวัสดีเจ้า น้องจื้อซินดี้อเล็กซานดรานะเจ้า
เจ้า
เสียงหนูมันจะเมียงแบบแปลกๆค่ะเพราะหนูติดรอเรือ
เฮาเคยปะกันตอนที่แต่งตัวมัน
ใช่ค่ะ ตอนแรกหนูเขินพี่มากเลย หนูก็ไม่กล้าทัก หนูก็นั่งเจียมตัวก็แบบตอนแรกอะค่ะ ตอนที่จะเข้าห้องดำแล้วรู้สึกว่าเรารอนานมากแม่ ก็เลยแบบโอเค เราข้าม step ไปเลยค่ะ ไปซ้อมชุดว่ายน้ำยั่วๆเลยค่ะ พอเราเข้าไปมันเหมือน feel happy เขาก็ถามอะไรเราเราก็ตอบไปแล้วรู้สึกว่าเราเป็นตัวเองมากเลยแบบไปทำกรรมการโจ๊กมาเลยกรรมการถามมาก็โจ๊กทุกคำตอบเลยพอออกมาก็เลย happy ค่ะ
คู่ มีแอบน้ำตาปริ่มๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าได้เล่าเรื่องเหตุการณ์สึนามิที่มันเกิดขึ้น แล้วก็กรรมการก็พยายามให้พูดว่า moment นั้นเรารู้สึกยังไง มันก็เหมือนเป็น flashback กลับขึ้นมาในหัว
ในการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยรอบนี้ถือว่าเป็นรอบใหญ่อีกรอบหนึ่งเลย
ค่ะ
สิ่งที่เราทำไปหมดทั้งหมดเมื่อสักครู่อ่ะคิดว่ามันจะส่งให้เราถึง top ห้าหรือว่าถึงมงเลยไหมคะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่า message ที่เราบอก มันเป็น message ที่มันผ่านประสบการณ์เราจริงๆ และมันไม่ใช่แค่เล่าแค่ความเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดเนี่ยควีนทำยังไงถึงเป็นพลังที่มาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับคนอื่นๆในสังคม คนอื่นๆที่รอโอกาส ควีนมั่นใจว่าสิ่งที่ควีนได้บอกไปจะเปลี่ยนใจใครหลายๆคน ว่านี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนควรที่จะทำกันมากขึ้นในสังคมโลกมนุษย์ตอนนี้
สุดท้ายอยากฝากขอบคุณอะไรท่านคณะกรรมการไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสควีนได้เล่าเรื่อง ที่จริงๆอยากเล่าตั้งแต่วันแรก แต่ วันนี้พอได้เล่าไปทั้งหมดก็ อยากให้กรรมการได้รู้สึกว่า รู้สึกเห็นตรงกันว่าวันนี้ถ้าเราจะทำอะไรดีๆ เราควรที่จะเริ่มจากการรักตัวเอง แล้วก็ส่งเมสเสจที่ควีนได้บอกไปในห้องนี้ค่ะให้กับทุกคน ควีนเชื่อว่ากรรมการหลายๆท่านก็คิดในแนว เดียวกัน
ให้ดู finale หน่อยเร็ว perform ดีๆ มันจะได้ตื่น ง่วงกันไปหมดแล้วเนี่ย เออไปหมุนไปและ
ไม่ได้
full turn ไป เออดี
สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้ว
อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะคนสุดท้ายแล้วค่ะ
ไม่เหนื่อยรอรอคอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มทวีพรพริงจำหลัดค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกกรรมการสัมภาษณ์นานมากไปโดนจี้อะไรมาจ้ะ
ก็โดนถามเรื่องตอนเด็กๆค่ะแบบแบบถามแบบจุดที่มัน pain ที่สุดของชีวิตอะคืออะไร เรามีอะไรที่แบบ อยากจะเล่าไหม นั่นแหละค่ะ ก็ บ่อน้ำตาแตกกันเกิดขึ้น
เรื่องจากตอนเด็กตอนนั้นน่ะจนถึงทุกวันนี้มันทำให้เราเข้มแข็งมากขนาดไหน
เข้มแข็งมาก เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว เราจะไม่ถอยหลัง เราหยุดอยู่กับที่ได้แต่เราจะไม่ถอยหลังกลับไป
เคยได้ เคยได้ยินว่าอุ้มเป็นคนที่มี mindset ดีมากกับเรื่องการมาประกวดนางงาม เช่น มองว่ามันไม่ใช่การแข่งขัน แต่มองว่าตัวเองเป็นแฟนนางงามคนหนึ่งที่มาอยู่กับกลุ่มเพื่อนนางงาม มองว่าเป็นมุมที่ดีนะ มันทำให้เราดูสนุก
ใช่
เพราะเราคิดอย่างนี้ใช่ไหมเราเลยสนุกกับมันในทุกๆวันที่เก็บตัวอยู่
ใช่ เพราะว่าอุ้มอ่ะเป็นคนที่ดูนางงามมานานมาก แล้วเราชอบเคาะปึ้งนี่มงใหญ่ ลองหนึ่งลองสองลองสาม แล้วอีกอย่างเราก็ชอบชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆอ่ะ